จับผู้หมวดคอมมานโดเก๊คาห้องพร้อมชุดอรินทราชเมียช็อกรู้ถูกหลอกเช่นกันคอมมานโดแท้บุกจับร้อยตำรวจตรีคอมมานโดปลอมคาห้องพักขณะอยู่กับแฟนสาวยึดชุดตำรวจพร้อมเครื่องหมายชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราช 26 และเครื่องหมายแสดงความสามารถต่างๆจำนวนมากด้านแฟนสาวช็อกถูกหลอกจนเชื่อว่าเป็นตำรวจจริงเมื่อวันที่ 25 กค. 67 พันตำรวจโทวิสิทธิ์ศรียาภัยรองผู้กำกับการต่อต้านการก่อการร้ายบก.ปภ.พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทรัฐศาสตร์กลิ่นสุคนรองสวสอบสวนสภ.ปากเกร็ดนำกำลังจับกุมนายณัฐภาคพร้อมกลางอายุ 26 ปีตามหมายศาลจังหวัดนนทบุรีข้อหาไม่มีสิทธิสวมเครื่องแบบเครื่องหมายยศของเจ้าพนักงานแต่งเครื่องแบบและเครื่องหมายยศเพื่อให้ผู้อื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิปลอมเอกสารราชการใช้เอกสารราชการปลอมพร้อมของกลางชุดฝึกลายพรางติดเครื่องหมายและตราสัญลักษณ์หน่วยคอมมานโด 1 ชุดเสื้อยืดตราสัญลักษณ์คอมมานโด 1 ตัวป้ายคล้องคอตราสัญลักษณ์คอมมานโด 1 ชิ้น ปืนบีบีกันพร้อมซองพก 1 ชิ้นและเปลือกเสื้อเกราะติดตราสัญลักษณ์กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ 1 ชิ้น จับได้บริเวณหน้าห้องเช่าถนนนัมเบอร์วันราม 2 แขวงดอกไม้เขตประเวศกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่บก.ปภ.ได้รับแจ้งว่านายณัฐภาคมักแต่งกายชุดเครื่องแบบตำรวจคอมมานโดและอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษคอมมานโด และชอบแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่ามีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนอีกทั้งชอบโพสต์เฟซบุ๊กโชว์ภาพแต่งเครื่องแบบจึงรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับไว้กระทั่งตามจับกุมได้ดังกล่าวรายงานแจ้งด้วยว่าสำหรับนายณัฐภาคเคยรับบทเป็นบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังวัยเด็กในละครสู้สุดใจไกลสุดฝันบัวขาว